ระวังดวงเมืองประเทศไทย หลังวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ เวลาประมาณ 21:51 นาทีดาวอังคารย้ายไปเป็นมหาอุดที่ราศีมังกร ไปเจอดาวเสาร์คู่ศัตรูนะคะ อังคารเป็นมหาอุด เสาร์เป็นเกษตรถือว่าร้ายมากเป็นคู่ปะทะที่รุนแรงมากนะคะ ถือว่าจะมีเหตุปะทะในดวงเมืองระหว่างคนกับคนที่มีความแรงเป็นนักเลงอันธพาลหรือว่าเป็นทหารตำรวจซึ่งมีอำนาจแล้วก็มีอาวุธที่ร้ายกาจนะคะ มันจะมีคดีสะเทือนขวัญเกิดขึ้นในประเทศเยอะแยะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากมายค่ะ ในช่วงเวลานั้นนะคะ เราควรที่จะทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็อยู่แต่ในบ้านแล้วก็ไม่ไปในสถานที่ที่อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ร้ายแรงขึ้นได้ ระวังบุตรหลานสัตว์เลี้ยงและสิ่งที่เรารักให้ดีๆนะคะ อันนี้เป็นการเตือนค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นค่ะ